ผมไม่แต่ง ยังไงอ่ะผมก็ไม่มีวันแต่งงานกับผู้หญิงแบบนั้นแน่
เตรียมงานไปถึงขนาดนี้แล้วอ่ะถ้าแกไม่แต่งอ่ะบริษัทของเราจะเป็นยังไงถ้าไม่ได้หนูวาดมาร่วมลงทุนด้วยล่ะฮะ
แม่ ผมมีคนที่ผมรักอยู่แล้วนะแล้วแม่จะให้ผมไปแต่งงานกับคนอื่นเนี่ยนะ
รัก รักอย่างนั้นเหรอความรักมันกินไม่ได้แกอย่ามาโลกสวยหน่อยเลย
แม่ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวเรื่องบริษัทอ่ะผมจัดการเอง
นี่แกจะไปไหน ยังไงแกก็ต้องกลับไปที่งานแต่งนะ
คุณ แต่งงานกับผมเถอะ
ฮะแต่งงาน แต่งงาน แต่งงานอะไรกันคุณ
ไปคุณไม่ต้องถามแล้วไปเลย
ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอมเด็ดขาด
อะไรของเธอ ถ้าอยากแต่งงานนักไม่ใช่เหรอก็แต่งเนี่ยสามคนแต่งไปเลย
แกทำฉันขายขี้หน้า ฉันอุตส่าห์เตรียมงาน เตรียมสินสอดทุกอย่าง แต่แกกลับมาแต่งงานกับนางเนี่ย เราไม่เอาฉันเนี่ยนะ
ก็เพราะเธอมันเป็นผู้หญิงอย่างนี้ไง ฉันถึงไม่แต่งด้วยอ่ะไม่มีความน่ารักไม่น่าทนุถนอม ถ้าฉันแต่งงานกับเธอไปนะคงเหมือนตกนรกทั้งเป็นน่ะ อ๋อ และอีกอย่างไอ้งานแต่งเนี่ย เธอจัดเองคิดเองเออเองมันทั้งหมดอ่ะ
ตกนรกเหรอ ได้ ถ้าฉันไม่ได้ ก็อย่าหวังเลย ว่าจะมีใครได้อะ ฉันจะให้พ่อฉัน ถอนหุ้นออกจากบริษัทแกทั้งหมด แล้วก็จำไว้ด้วย ว่าจะไม่มีอะไรเป็นของแกเลย
ปอ บริษัทเราจะทำยังไง ถ้าบริษัทเราต้องล้มเพราะแกเนี่ยฮะ
แม่ แม่ไม่ต้องห่วงนะ ผมอ่ะจะไม่ยอมให้บริษัทที่แม่สร้างมาเละไม่เป็นท่าแน่ผมไม่ยอมหรอก อันนี้ ค่าจ้างของเธอเสร็จงานแล้วเอาไปซะ
หู เยอะมากเลยนะคะเนี่ย ขอบคุณนะคะแต่ทำไมคุณถึง
เธอไม่ต้องยุ่ง มันไม่ใช่เรื่องของเธอไปได้แล้วไป
แกนางแพทย์สยาที่แท้แกก็เป็นวินมอไซค์เองเหรอ
ใช่ แล้วยังไง คุณมายุ่งอะไรกับฉันด้วย
แกอย่ามาทำเป็นจำฉันไม่ได้หน่อยเลยเพราะแกฉันเลยไม่ได้แต่งงานกับพี่ปออ่ะ แกมันหน้าด้านที่ชอบแย่งของคนอื่นเขาไปแล้วก็ทำให้ชีวิตเขาอ่ะล่มจม
ฮะ ฉันเนี่ยนะทำใครล่มจม อ๋อ ฉันจำคุณได้แล้ว นางร้ายในละครหลังข่าวที่เข้ามากรี๊ดกรี๊ดในงานแต่งนี่เอง ฉันว่าคุณหรือเปล่านะที่ทำให้บริษัทปอเขาล้มละลายอะ
ก็สมควรแล้วแหละมันน่ะโง่เองที่เลือกวินมอไซค์อย่างแกมากกว่าผู้หญิงที่เพียบพร้อมอย่างฉัน โถ ฉันอุตส่าห์ชอบตั้งแต่สมัยมัธยม ถ้ารู้ว่าโง่ชอบของชั้นต่ำติดถนนแบบนี้นะ ฉันไม่คิดให้เป็นเสนียดต่อชีวิตฉันหรอก
แกนั่นแหละเป็นเสนียดในชีวิตเขา โอ๊ย
นี่
โอ๊ย เจ๊ไป อุ๊ยเจ๊
เฮ้ย
แก
หยุดเดี๋ยวนี้ นี่พวกคุณทำอะไรกันเนี่ย
พี่ปอพี่มาทำอะไรที่นี่อ่ะหรือว่า <laughs> บริษัทที่ใกล้จะล้มละลายของพี่อ่ะ จะมาแย่งงานนี้กับฉันกันเหรอโถ คนกระจอก อย่าดิ้นไปเลย พอถึงพี่ดิ้นยังไงอ่ะฉันก็จะเหยียบพี่จมดินอยู่ดี
ฉันไปทำอะไรให้เธอ เธอถึงต้องพูดจาขนาดเนี้ย
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ก็เพราะพี่ไง ฉันถึงได้อายจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนีอยู่แล้ว พอพี่อ่ะ ไปคว้านางวินมอไซค์อ่ะมาเป็นเจ้าสาวไง
แล้วจะทำไม ถึงวินมอเตอร์ไซค์คนเนี้ยอาชีพเขาจะธรรมดา แต่จิตใจเขาสูงส่งกว่าคนมีเงินอย่างเธอตั้งเยอะ และที่สำคัญ ฉันก็รักเขา
รัก <laughs> งั้นก็สมควรแล้วที่แกจะต้องพังพินาศไปพร้อมๆกัน
เออคุณ ผมฝากตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมกลับมา
นี่แก จะไปไหนอะ เอ๊ะ หรือว่า เฮ้ยสายแล้วนี่ ฉันฝากไว้เหมือนกันนะน้องวินมอไซค์
ฝากกันเก่งจังเลยนะคนพวกเนี้ย
เฮ้ย นี่เธอ
ของต่ำๆอ่ะ มันก็ควรที่จะอยู่ตรงพื้นนะเนาะ
เธอ โอ๊ย
นี่ น้องวินมอไซค์นี่ แกขึ้นมาทำไมในที่ชั้นสูงแบบนี้ฮะ
นี่เธอเข้ามาทำอะไรในนี้ แล้วเธอแต่งตัวอะไรเนี่ย
พวกคุณสองคนน่ะเลิกตีกันได้แล้วค่ะ
ฮะ
ฮะ
ฉันจะซื้องานของบริษัทคุณปอ แล้วก็ร่วมลงทุนเป็นหุ้นส่วนกับคุณด้วย ฉันจะทำให้บริษัทของคุณกลับมาฟื้นตัวให้ได้เลยค่ะ
นี่ เธอพูดอะไรของเธออะ
เอะ หรือว่าเราดูละครมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ต้องมาปลอมตัวเป็นอะไรแบบนี้ แต่ช่างเหอะ ไหนๆก็จะร่วมลงทุนตั้งห้าสิบล้านละ ก็ต้องมาดูด้วยตาตัวเองซะหน่อยแค่เนี้ยจิบจิบ
คุณ แต่งงานกับผมเถอะ
ฮะแต่งงาน อะไรเนี่ยจะมาสืบเรื่องงานแต่ดันได้สามีเฉยเลย แต่งงานอะไรกันคุณ
ไปเร็วไม่ต้องถามแล้วคุณ
เอ้ย
นี่ นี่เธอ เธอคือ คุณหนูฟาง ทายาท JPC Property งั้นเหรอ อะไรกันเนี่ย ไม่ฉันไม่เชื่อฉันไม่เชื่อ
เชื่อเถอะค่ะ ดูนี่สิคะ
นี่เธอ เธอจริงๆด้วยนี่
ค่ะ คุณปอคะ คุณไม่ต้องห่วงเรื่องบริษัทของคุณนะคะ หลังจากที่ฉันได้อ่านสัญญาจากทั้งสองบริษัทของพวกคุณแล้ว ฉันเลยยิ่งมั่นใจว่าบริษัทของคุณปอมีความน่าเชื่อถือกว่าบริษัทของคุณวาด ไม่ใช่แค่ให้งานกับคุณอย่างเดียวนะคะ แต่ฉันจะร่วมลงทุนกับคุณอีกห้าสิบล้านบาท เพราะงั้นบริษัทของคุณต้องฟื้นตัวได้แน่ๆค่ะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากจริงๆ ทีนี้บริษัทผมก็ไม่ล้มละลายแล้ว ขอบคุณคุณมากจริงๆนะครับ
นี่ พวกแก พวกแกสองคนรวมหัวกันหลอกฉันงั้นเหรอ
หลอกอะไรกันคะคุณว่า ฉันไม่เลือกซื้องานจากบริษัทของคุณ แล้วนี่มัวแต่ยืนทำอะไรอยู่ได้คะ เชิญค่ะ ออกไปได้แล้วค่ะ อ๋อเดี๋ยว ฉันฝากบอกพ่อของคุณด้วยนะคะ ว่าฉันจะถอนหุ้นทั้งหมดออกจากบริษัทของคุณ ไม่ให้เหลือไว้แม้แต่นิดเดียว
โถ่เว้ย
แล้วเราต้องเซ็นสัญญากันเลยไหมครับ
ไว้เดี๋ยวเรานัดเซ็นสัญญากันอีกทีนะคะ
ได้ครับ